สะระแหน่ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ทั้งชาติเลยนะคะ <laughs> ที่บอกว่าเก็บได้ทั้งชาติก็คือปลูกครั้งเดียวนะคะ ก็คือเขาจะเกิดมาของเขา ทุกปีนะคะ หลังจากที่ฤดูหนาวผ่านไปนะคะ ไม่ว่าจะถูกทับถมด้วยหิมะหนาขนาดไหนหนาวติดลบ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสเขาก็อยู่ของเขาได้นะคะ พอเวลาฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะเกิดมาใหม่ลักษณะนี้ละค่ะ นี่เกดจะต้องถอนทิ้งนะคะ เพราะว่า คือมันก็กินพื้นที่นะคะ เขาก็จะลามไปเรื่อยๆนะคะ ในสวนเนี่ย คือเกดจะเอาพื้นที่ปลูกดอกไม้บ้างนะคะ นี่คือมีผักชีด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย ผักชีนี่ก็เกิดเองนะคะ คือเคยหว่านไว้เมื่อหลายปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็ไม่เคยมาหว่านอีกเลย ทุกปีเขาแก่เขาก็จะร่วงลงนะคะ เม็ดเขาร่วงลงก็จะเกิดมาทุกปีค่ะ เช่นเดียวกันกับผักกาดเขียวเนี่ยนะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้แก่ไปแล้วเขาก็จะร่วงลงมาอีกนะคะ ก็จะเกิดของเขาอยู่อย่างเงี้ยทุกปีนะคะ นี่เป็นดอกกระหล่ำปลีนะคะ นี่เป็นกระหล่ำปลีนะ ไม่ใช่บรอกโคลีนะ กระหล่ำปลีสีม่วงที่เก็บปลูกปีที่แล้ว แต่ ดอกออกมาลักษณะนี้นะคะ เป็นเหมือนกับบรอกโคลีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ตอนนี้ก็เกดจะมาปลูกเฟิร์นนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวาน แล้วก็จะปลูกดอกไม้ในบริเวณแถบนี้นะคะ แล้วก็จะถอนนี่คือสะระแหน่นะคะ ก็จะถอนออกนะคะ เนื่องจากว่าคือเยอะมากเกินไปนะคะ <laughs> ปลูกครั้งเดียวได้กินทั้งชาตินะคะสะระแหน่ไม่จำเป็นจะต้องปลูกหลายครั้งนะคะ เกิดดีมากๆนะคะ คือ เก็บคนเดียวนะคะ ก็เก็บทานไม่ทันหรอกค่ะ ก็ต้องถอนทิ้งนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ไม่เกิดนะคะ คือรากเขานี่ไปทั่ว เกิดมาใหม่ของเขาตลอดค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าหญ้ารากเนี่ยยาวมากนะคะ เนี่ยรากเขายาวมากนะคะ ก็ ต้องถอนทิ้งบ้างนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกิดมาใหม่อีก ส่วนอันนี้เป็นดอกลิลลี่นะคะ นี่เขากำลัง เริ่มจะเป็นช่อออกมากำลังเริ่มจะเป็นดอกนะคะ ก็มีอยู่ที่นี่มีสองสีมั้งเพื่อนๆเก๋ก็จำไม่ได้แน่นอนสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอเขาออกดอกก็จะเห็นค่ะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่คือลิลลี่นะคะ ก็ปลูกไว้แล้วเขาก็เกิดมาของเขาทุกปีนะ ลิลลี่นี่เขาจะเกิดเองของเขาทุกปีนะคะ ปลูกครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ ก็จะเกิดมาใหม่ทุกปีค่ะ และนี่ก็คือที่ถอนออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆก็เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็เกิดมาใหม่นะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ <laughs> บางคนก็อาจจะนำไปทำเป็นชานะคะ แต่เกดไม่มีเวลาที่จะทำนะคะ เพื่อนๆก็เอาทิ้งไปนะคะ นี่คือดินที่เกดจะมาปลูกเฟิร์นนะคะเพื่อนๆ เกดจะปลูกแถวๆนี้ค่ะ อ่าที่ว่าเป็นผักกูดนั่นแหละนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะชอบแดดรำไรนะคะ เขาไม่ชอบแบบว่าแดดจัดเกินนะคะ ก็จะปลูกในบริเวณแถบนี้ โอ้ซื้อดินมาเพิ่มนะคะ ว่าดินน้อยมากค่ะ ดินไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ข้างล่างนี่เป็นพลาสติกนะคะ เมื่อก่อนสามีปูพลาสติกแล้วก็เอาดินใส่ลงไป ดินก็เป็นชั้นแค่ข้างบนบางๆนะคะ ก็เลยต้องซื้อดินมาเพิ่มอีก ใครขับรถผ่านเขาก็ โบกมือให้นะคะ คนที่นี่ก็อัธยาศัยดีค่ะ นี่นะคะเฟิร์นที่เกดซื้อมาเมื่อวาน ก็ เขาเรียกว่า Tennessee Ostrich นะคะ เป็นผักกูดเนาะ <laughs> ดีใจนะคะที่จะได้ปลูกผักกูดนะคะ นี่คือที่อยู่ในถุงนะคะ เกดแกะออกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือเขาแตกอยู่ในถุงนะคะ แตกยอดออกมาในถุงก็เป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ย แต่บางถุงก็แห้งมากค่ะนะคะ แต่นี่คือเขาแตกยอดออกมาในถุงก็คือก็ดีนะคะ เพราะว่ารู้ว่าเขายังไงก็เกิดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยบางถุงก็คือรากจะแห้งมากๆนะคะ แต่ก็จะปลูกนะคะ มาดูถุงนี้กัน คือเขาชอบแสงแดดแบบรำไรนะคะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่มียอดแตกออกมานะคะ โอ้ ครั้งแรกนะคะที่จะลองปลูกดูเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะเขาเกิดของเขาทุกปีนะคะ ตอนแรกเกดคิดว่าตายไปแล้วนะ แต่นี่คือเกิดมาอีกนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะเกดเห็นรากนะคะ เหลืออยู่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าโผล่ขึ้นมาจากดินนะคะ ก็นึกว่าจะตายไปแล้ว ว่าจะเก็บทิ้ง แต่พอดีเอาวางไว้แล้วก็ แตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ ก็เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเกดตอบคอมเมนต์ช้าบ้างก็ต้องขอโทษขออภัย ช่วงนี้เกดก็ค่อนข้างยุ่งนะคะเพื่อนๆ ยุ่งกับงานสวนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆท่านไหนก็ต้องขอโทษขออภัยจากใจจริงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเกดก็จะนั่งไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงค่ะ ใกล้กำแพงเกินไป มันจะปลูกให้หมดแถบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะคะ ว่าเขาจะเจริญเติบโตไหมนะ นี่นะคะ ปลูกไปแถวนี้หมดเลยนะคะ แถวนี้จะปลูกหมดเลยค่ะ รดดอกไม้นิดหน่อย เออนิกกี้ นิกกี้ มาวนเวียนอีกแล้ว ต้องการน้ำอีกแล้ว เออ ลูกชายค่ะ ลูกชาย Good สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็ต้องเข้าบ้านแล้วค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันนะคะ เลิกงานมาก็มาต่อด้วยงานสวนนี่แหละค่ะ เก๋ก็ยังเหลืออีกตั้งหลายอย่างนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ก็ คงประมาณอาทิตย์หน้ากะว่าจะปลูกให้หมดทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นก็คงจะได้มีเวลาพักบ้างนะคะ อยากจะทำคลิปสารพัดอย่างเลยนะคะ ที่อยากจะทำให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ว่า เวลามันจำกัดเหลือเกินค่ะเกอยากจะให้วันหนึ่งมีสัก สามสิบ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่รู้สึกว่ามันจะน้อยไปนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Right, Nikki? Come on, come on, come on here. How's Nikki? โอ้ยน้ำลายยืดมาเชียว น้ำลายยืดมาเชียว ลูกชายน้ำลายยืด น้ำลายยืด น้ำลายยืด โอ้โหขนร่วง น้ำลายยืด